สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูมีเคล็ดลับหรือเทคนิคดีๆในการทำชิ้นงานนะคะ จะเห็นว่าชิ้นงาน2ชิ้นนี้ เหมือนกันไหม ชิ้นงานของสองชิ้นนี้นะคะ ลักษณะของการทำนี้จะเหมือนกันเลย แต่จะเห็นว่ามันจะต่างกันตรงนี้ นะคะ มันจะต่างกันตรงนี้ ซึ่งมันต่างกันนิดเดียวมันก็จะทำให้ชิ้นงานแตกต่างกันนะคะ ครูได้สอนวิธีการทำชิ้นงานตัวนี้ นะคะ ลงเป็นวิดีโอให้แล้ว แต่ประเด็นนี้ว่าเทคนิคของการทำเนี่ยจะเห็นว่าอันนี้จะเป็น รูจะกว้างหน่อยนะคะ อันนี้จะปิดเลย ซึ่งลักษณะของการทำเนี่ยมันก็จะเหมือนกัน มันจะต่างกันตอนวิธีการดึงนะคะ ลักษณะของการทำชิ้นงานเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะคะ จะทำได้2วิธี วิธีแรกคือเราจะถักโซ่นะคะ เราจะเริ่มต้นในการถักโซ่ให้เป็นวงกลม เราจะถักโซ่6หรือโซ่8หรือโซ่10ก็ได้ แล้วแต่เราว่าเราต้องการให้ตรงเนี้ยกว้างมากน้อยแค่ไหนนะคะ วิธีแรกเป็นวิธีการถักโซ่ วิธีที่2นะคะ เป็นวิธีที่ครูสอนตัวนี้ ก็คือการทำด้ายให้เป็นวงกลมนะคะ ลักษณะของการเริ่มก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ครูได้สอนไปแล้วไปย้อนกลับไปดูนะ อันนี้ครูสรุปเลยนะคะ เราจะทำด้ายให้เป็นวงกลมแล้วเราก็ถักพอ1ขอ มาให้ได้จำนวนที่ต้องการ เมื่อได้จำนวนที่ต้องการเราก็จะมาดึงตัวนี้ เห็นไหมว่ามันจะมีสายตรงนี้ให้ดึงนะคะ เราก็จะมาดึงตัวนี้ เราก็จะดึงเข้า ถ้าเราต้องการให้มันเป็นรูแบบนี้นะคะ เราก็ดึงให้ได้จังหวะพอสมควร แล้วก็ มาถักปิดให้เรียบร้อยนะคะ มาถักจบให้เรียบร้อย มาถักจบนะคะ ซึ่งลักษณะของชิ้นงานเมื่อเราได้ เราถักจบแล้วนะ ลักษณะของชิ้นงานมันก็จะเป็นแบบนี้ คือมันจะมีรูๆตรงกลางนะคะ เห็นไหม แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากได้แบบนี้ เราก็ดึงให้มันชิดเลย เราก็ดึงให้ชิดเลย เห็นไหม แล้วเราก็ถักปิด นะคะ ลักษณะของชิ้นงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมว่าเราทำตรงนี้เราดึงให้มันต่าง ลักษณะของชิ้นงานมันก็จะมีความต่างกันเห็นไหมคะ อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน เราชอบแบบไหนนะคะ เราก็สามารถทำได้ทั้งสองแบบ เนาะ แต่ลักษณะของการถักการทำเหมือนกันเลย แต่อันนี้มันจะทำได้สองแบบ คือมันจะทำ เริ่มต้นจากโซ่ก็ได้ หรือเริ่มต้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ลักษณะชิ้นงานก็สามารถทำได้เหมือนกัน อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ เผื่อใครจะนำไปใช้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ